หมู่นะได้นำนโยบายลงไปสู่การฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้านะคะที่อยู่บน เรือนร่างของนางรำนั้นนะคะซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอเขาฉกรรจ์นะคะ
ผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับเราทำทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ้าขาวม้านี่ แล้วก็เพี้ยนมาเป็นขาวม้าขาวม้านะครับ
ค่ะนี่
ในเข้ามาในประเทศไทยในยุคของพระนารายณ์มหาราชนะครับโดยชาวเปอร์เซียนำมาใช้และเราก็นำมา
ค่ะ ค่ะ
ลำดับต่อไปนี้ ท่านจะพบกับการแสดง ของโรงเรียนเขาฉกรรจ์วิทยาคม ในเมื่อเอาต้นกล้วยมาตั้งแล้วมาดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จับจองหาที่นั่งได้ณบัดนี้ ต่อแต่นี้ไป นี้นะครับพัฒนาการจังหวัดสระแก้วได้ยืนเป็นนายแบบถ่ายภาพกับนางรำก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยให้ท่านหันหน้ามาทางนี้เลยนะครับ นะครับสามท่านนะครับยืนคู่กับผู้นำเต้นเลยนะครับคุณครูทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะเบียดท่านมากครับเวทีแคบ
ค่ะ
ท่านก็เป็นห่วง มองซ้ายมองขวาน่ารักมากครับ
ค่ะค่ะคุณครูคะภาพที่ส่องออกไปนั้นนะคะผู้ที่อยู่ด้านล่างก็จะอยู่ในกล้องของพวกเราทุกท่านเป็นภาพถ่ายมุมกว้างและมุมสูงนะคะเห็นทุกท่านค่ะเป็น background อยู่ด้านหลังค่ะ
ทุกท่านยิ้มครับยิ้ม
ค่ะสวยงามมากค่ะ
สวยงามมากครับแม้จะไม่เห็นใบหน้าก็รู้ว่ายิ้ม <laughs> นะครับแต่ตอนนี้ดูหน้าตาอิ่มเอิบกันนะครับ เนี่ยเก็บภาพเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับนี่แม่แรงครับนี่เขาเรียกว่าแม่แรงสำหรับยกทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะเป็นภาพที่สวยงามและอบอุ่นนะคะทั้งผู้ที่